สู้ไม่ไหว ดาราสาวดีกรีคุณหมอน้ำตานองยื่นลาออกจากราชการแล้ว หลังเรียนจบก็ได้เป็นคุณหมอสมดั่งตั้งใจสำหรับนักร้องนักแสดงสาวสวยปุยเมฆ นภสรหรือแพทย์หญิง นภสร วีระยุทธวิไลหลังทุ่มเทตั้งใจเรียนหนักตลอด6ปีเต็ม จากนั้นคุณหมอปุยเมฆก็ได้เป็น intern และแพทย์พี่เลี้ยงออร์โธปิดิกโรงพยาบาลราชบุรีแต่ล่าสุดคุณหมอปุยเมฆได้ตัดสินใจยื่นหนังสือขอลาออกจากราชการแล้วเรียบร้อย พร้อมเขียนเล่าเรื่องราวของตัวเองที่เผชิญมาตลอดปีให้ฟังว่า เห็นช่วงนี้กระแสข่าว intern ลาออกจากระบบกันเยอะขอพูดในฐานะคนที่เพิ่งตัดสินใจลาออกมาละกันงานในระบบหนักจริง แต่ถามว่าอยู่ในระดับทนได้ไหมทนได้ไม่ตายแต่ใกล้ตายเสียทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตวินาทีที่ตัดสินใจลาออกคือตอนนั้นวนเมอยู่เวรทั้งคืนมาราวเช้าต่อชาร์จกองตรงหน้าเกือบ40คนไข้นอนล้นวอร์ดเสริมเตียงไปถึงหน้าลิฟต์ภาพหดหู่มากแถมเหนื่อยและง่วงราวคนเดียวทั้งสาย staff มา10 โมงเดินมาถามน้องยังราวไม่เสร็จหรอต้องเร็วกว่านี้นะวินาทีนั้นตัดสินใจเลยดอบบี้ขอลา คือเข้าใจว่างานมันเยอะหนักทั้ง intern ทั้ง staff แหละ staff เองก็ไม่ไหวลาออกก็เยอะและมันดูไม่มีทางออกให้กับปัญหานี้เลย โรงพยาบาล ไม่มีแนวโน้มจ้างคนเพิ่มลดลงทุกปีบอกกระทรวงลดงบคนทำงานหารหน้าที่กันจนไม่รู้จะหารยังไงเหมือนอยู่เป็นแรงงานทาสไปเรื่อยๆไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ อันนี้ตลกมาก ตอนนั้นรู้สึกอยู่ในจุดอ่อนแอสุดๆจนต้องเซลฟี่เก็บไว้ รูปแรกงานเยอะจนท้อน้ำตาไหลอยู่หน้าคอมตอนดูแลบคนไข้ไม่อยากให้คนเห็นว่าร้องอายเขาเลยหลบมาร้องในห้องน้ำหลังวอร์ด รูป2 moment ในทุกเช้าถามตัวเองสู้6ปีเพื่อมาเจอสิ่งนี้หรอจึงเกิดภาพหนูนิดไม่อยากไปทำงาน555ถือว่าแชร์ให้ฟังละกันมันก็มีทั้งคนที่ทนได้กับทนไม่ได้เราคงมี threshold ความเหนื่อยไม่สูงมากไม่ชอบการพักผ่อนน้อยแล้วมาทำงานรู้สึกตัวเองจะทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพที่ดีเท่าที่ควรก็คิดว่าถอยดีกว่าไปหางานที่เหมาะกับเราข้างนอกทำดีกว่าไม่เป็นข้าราชการก็ไม่ตายแกสู้